สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับกับรายการ สามสิบหกชลบุรีที่นี่เรียนออนไลน์ครับกับผมเชฟสราวุธนะครับ วันนี้พบกับอีกหนึ่งเมนูสตรีทฟู้ดนะครับเป็นข้าวคลุกน้ำพริกกะปิปลาทูทอดนะครับ ขั้นตอนและวิธีการทำเป็นยังไงบ้างเราไปเชิญชมกันได้เลยครับ ครับเรามาพบกับส่วนผสมและเครื่องปรุงหลักๆของเมนูข้าวคลุกน้ำพริกกะปิปลาทูทอดกันได้เลยครับกะปิห่อใบตองย่างพริกขี้หนูสดมะนาวสดกระเทียมแกะมะเขือพวงเด็ดข้าวสวยปลาทูทอดแกะแล้วก็จะเป็นในส่วนของเครื่องเคียงนะครับก็จะมีผักสดและผักต้มที่กินกับตัวเมนูนี้นะครับเชฟก็จะใช้ตัวแตงร้านเบบี้แครอทถั่วฝักยาวมะเขือตอแหลมะเขือม่วงไข่เต่าผักชีลาว ชะอมไข่ไก่น้ำปลาน้ำตาลปี๊บโอเคครับเราไปเข้าสู่ขั้นตอนการทำกันได้เลยครับ
Okay.
ครับขั้นตอนแรกเราก็จะมาโขลกในตัวของน้ำพริกกันเลยนะครับแล้วก็ใส่พริกขี้หนูเราจะใช้เป็นสองชนิดนะครับพริกขี้หนูสวนและพริกขี้หนูจินดานะครับ กระเทียมครับ จากนั้นให้เราโขลกให้ละเอียดนะครับ ครับเมื่อเราโขลกพริกกับกระเทียมจนละเอียดได้ที่แล้วนะครับก็ให้เราเทส่วนผสมที่เป็นเครื่องปรุงต่างๆลงไปได้เลยครับ
Okay.
กะปิย่างนะครับ น้ำตาลปี๊บประมาณ ครึ่งช้อนชา น้ำปลาประมาณหนึ่งช้อนชานะครับ น้ำมะนาวสดนะครับประมาณหนึ่งลูกนะครับ ในส่วนของรสชาติเนี่ยความเปรี้ยวความหวานความเค็มความเผ็ดเนี่ยก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละบุคคลนะครับสามารถเพิ่มเติมหรือ ตัดออกได้นะครับ
Okay.
จากนั้นก็ให้เราคลุกเคล้า ทุกอย่างให้เข้ากัน จากนั้นให้เรานำตัวมะเขือพวงนะครับใส่ลงไป กดเบาๆให้ตัวมะเขือพวงมัน แตกนะครับ โอเคครับเสร็จแล้วครับ
Okay.
ครับเมื่อเราทำตัวน้ำพริกเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะมา เข้าสู่ขั้นตอนการทำตัวไข่ทอดชะอมนะครับเป็นเครื่องเคียงที่เอาไว้สำหรับทานคู่กับตัวข้าวคลุกน้ำพริกกะปิปลาทูทอดนะครับ
Okay.
ขั้นตอนแรกเราก็ตั้งกระทะให้ร้อนนะครับไฟประมาณไฟกลาง ครับตอนนี้กระทะของเราร้อนได้ที่แล้วนะครับใส่น้ำมันพืชลงไปประมาณสองช้อนโต๊ะนะครับ จากนั้นให้เราเบาไฟลงนะครับ เราเทในส่วนของ ชะอมที่เราผสมกับตัวไข่ไว้เรียบร้อยแล้ว
Okay.
เชฟจะทำรูปแบบไข่ทอดชะอมเนี่ยครับให้เป็นแบบดูทันสมัยขึ้นก็คือจะทอดแล้วก็จะม้วนให้เป็น รูปแบบ โลนะครับ
Okay.
เราไม่ต้องให้ไข่สุกจนเกินไปนะครับเพราะไม่งั้นเวลาเราม้วนไข่มาจะทำได้ยาก หลังจากนั้นเราก็ทอดไปเรื่อยๆจนตัวไข่ชะอมสุกนะครับ โอเคครับตอนนี้ตัวไข่ชะอมเราสุกสีสันเหลืองสวยงามแล้วนะครับเราก็จะไปเข้าสู่ขั้นตอนการนำส่วนผสมทุกอย่างจัดลงจานกันเลยครับ
Okay.
ครับก่อนที่เราจะไปจัดแต่งลงจานนะครับให้เรานำข้าวสวยนะครับ นำมาคลุกกับ ตัวน้ำพริกกะปิที่เราตำทิ้งไว้นะครับ
Okay.
ประมาณนี้ครับ ใส่น้ำพริกประมาณสองช้อนชาครับ ขั้นตอนนี้แนะนำให้คลุกตอนที่ข้าวสวยยังร้อนๆอยู่นะครับ ครับตอนนี้ข้าวสวยกับตัวน้ำพริกกะปิของเราก็คลุกเคล้าจนเข้ากันได้ดีแล้วนะครับเราก็ไปจัดแต่งลงจานกันได้เลยครับ โอเคครับเรามาจัดแต่งลงจานกันนะครับเชฟจะใช้ในส่วนของตัวพิมพ์นะครับ
Okay. Okay.
อัดข้าวลงไปเพื่อเพิ่มความสวยงามนะครับ จากนั้นเราก็ต่อด้วยเครื่องเคียงต่างๆที่เราเตรียมไว้ ไข่ทอดชะอมนะครับ แตงร้าน เบบี้แครอท ถั่วฝักยาวมะเขือม่วงไข่เต่า มะเขือตอแหล ปลาทูทอดแกะ ผักชีลาว ใบไม้ที่เราจัดแต่งลงจานอาหารสามารถทานได้นะครับ น้ำพริกกะปิ โอเคเสร็จเรียบร้อยครับ
Okay.
แล้วพบกันใหม่นะครับกับรายการ สามสิบหก ชลบุรีที่นี่เรียนออนไลน์นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแฟนเพจศูนย์เรียนรู้การพัฒนาสตรีและครอบครัวจังหวัดชลบุรีนะครับ โดยส่วนตัวสามารถติดตามผมได้ทาง Facebook สราวุธบุญสุวรรณนะครับ และเพจ เอ็ม อาร์ Chef ครับ สวัสดีครับ